สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำโดนัทดอกไม้กันค่ะ เป็นโดนัทนุ่มๆนะคะ แต่ขึ้นรูปดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้เลยวิธีทำง่ายมากค่ะ สูตรก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ แต่ว่าได้เนื้อโดนัทแบบนุ่มๆเลยนะคะ แล้วเราจะบอกวิธีขึ้นรูปอย่างละเอียดนะ นี่ได้โดนัทคิ้วๆแบบนี้เลย แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดของตัวโดนัทวันนี้นะคะสำหรับส่วนผสมถ้าใครจดไม่ทันเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปอีกรอบนึงค่ะ เรามาเริ่มจากเทน้ำตาลนะคะ ลงไปในนมอุ่นนะคะ นมเป็นนมจืด นมอุ่นนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นค่ะ แล้วเราก็จะคนให้น้ำตาลละลายดีนะคะ เทยีสต์ตามลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ยีสต์นะคะ ละลายแบบนี้นี่ จากนั้นนะคะ ปิดฝาไว้เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ 5 นาทีค่ะ ยีสต์ของเราก็ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ไข่นะคะ วันนี้เราใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 นะ ใครจะใช้เบอร์ไหนก็ได้นะคะ ไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่ เราจะตีไข่นะคะ ให้เข้ากันแบบนี้นะ เราจะใช้ไข่แค่ครึ่งเดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นี่ค่ะ แบ่งครึ่งแบบนี้ ตีไข่ให้ขึ้นฟูอีกรอบนึงค่ะ พอตีไข่นะคะ เข้ากันแล้วเราก็จะใส่เกลือตามลงไปค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีเกลือให้ละลายเลยนี่ค่ะ เข้ากับไข่ดีเลยนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะเทแป้งลงไป วันนี้เราใช้แป้งขนมปังนะคะ ใครไม่มีใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเอามือลงไปนวดเลยค่ะ แล้วก็เทตัวยีสต์นมน้ำตาลที่เราผสมไว้รอบแรกลงไปได้เลยค่ะ นวดนะคะจนกว่าแป้งเข้ากันและไม่มีผงแป้งติดอยู่นะคะ แต่บอกนิดนึงว่าสูตรนี้ค่อนข้างจะนวดยากนะคะ มันจะติดมือมาก ถ้าติดมือให้เรานะคะ ไปล้างมือนะ นี่เขาจะติดอย่างนี่ล้างมาแล้วนะคะ วิธีก็คือไปล้างมือค่ะ แล้วก็มานวดใหม่นะคะ พอแป้งเข้ากันดีแล้วก็ใส่เนยตามลงไปค่ะ แล้วก็นวดค่ะ ให้ตัวเนยนะคะ เข้ากับตัวแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ แป้งย้ำอีกทีว่านวดยากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าของใครนวดยากมาก มันยังติดอยู่ สามารถเติมแป้งลงไปได้ แต่ไม่เยอะนะคะ ให้ทยอยเติมลงไป แป้งเขาจะได้ที่ก็แบบนี้ค่ะ เขาจะไม่ติดมือแล้วก็ไม่ติดภาชนะที่เรานวดนะคะ นวดไม่นานนะคะ นวดประมาณ 5 นาทีก็จะเข้ากันแบบนี้แล้วค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำมันนะคะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ เอาแรปมาปิดไว้ค่ะ แล้วก็เอาผ้านะคะคลุมอีกชั้นหนึ่ง เราจะพักแป้งของเรานะคะ 1 ชั่วโมงหรือจนกว่าแป้งจะขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะ วันนี้เราจะพักนานนิดนึง ชั่วโมงครึ่งค่ะ เนื่องจากที่นี่อากาศเย็นฝนตกนะคะ แป้งเขาก็เลยขึ้นไม่เยอะนะคะ 1 ชั่วโมงเราก็เลยพัก 1 ชั่วโมงครึ่งไปเลย ถ้าของใครนะคะ อากาศร้อนแป้งขึ้นไวพักชั่วโมงเดียวก็พอค่ะ นวดแป้งนะคะ เพื่อไล่ลมแล้วก็นวดให้แป้งเข้ากันดี ประมาณสัก 2-3 นาทีก็พอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคลึงเขาเป็นตัวยาวๆนะคะ เพื่อจะมาตัดแบ่งแป้งนะ วันนี้เราจะตัดให้ได้ 9 ชิ้นนะคะ ตัวแป้ง ตัดแบ่งให้เท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวแป้งเขาค่อนข้างจะนุ่มและค่อนข้างจะเหลวนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้แป้งนวลช่วยนะคะ แป้งนวลวันนี้เราใช้แป้งขนมปัง แป้งที่เรา ใช้ทำตัว โดนัทเนี่ย ถ้าใครใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ใช้แป้งนั้นได้เลยค่ะ นี่ เราก็พยายามให้เขานะคะ ใช้มือเนี่ยชั่งนะคะ ให้เขาเท่าๆกัน จากนั้น ก็รวบนะคะ ให้หน้าเขาตึงๆนะ นี่ค่ะ ทำเป็นลูกบอลเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาคลึงจนเสร็จเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเอาลูกแรกที่เราปั้นนะคะ มาทำก่อน สำหรับลูกที่ยังไม่ได้ใช้ก็ใช้แรปปิดไว้แบบนี้ค่ะ กันแป้งแห้งนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ จะ คลึงนะคะ ให้เขาเป็นรูปกลมๆค่ะ ให้กลมมากที่สุดแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะติดนิดหน่อย ก็ใช้แป้งโรยไปเรื่อยๆ โรยทีละน้อยนะคะ นี่ค่ะ ความหนาของแป้งก็ประมาณ ครึ่งเซนประมาณนั้นนะคะ นำแป้งที่เรารีดไว้นะคะ วางลงบนกระดาษไข กระดาษอันนี้เราตัด 12 คูณ 12 นะคะ ความใหญ่ แล้วก็เอาตัวหัวบีบนะคะ อันนี้ไซส์ A2 วางตรงกลางเพื่อเว้นระยะให้เกสร ใช้ที่ตัดแป้งนะคะ ตัดกลีบดอกให้ได้ทั้งหมด 8 กลีบนะ ถ้าใครไม่มีหัวบีบแบบนี้ให้ใช้แก้วเล็กๆนะคะ ตูดเล็กๆ หรือไม่ก็ฝาขวดน้ำได้เลยค่ะ เพื่อเว้นระยะเฉยๆนะคะ ไว้ตรงกลางเนาะ นี่ จากนั้นนะคะก็บีบ เนี่ยค่ะ บีบขึ้นดอกนะคะ บีบเข้าหากันแบบนี้ มันก็จะติดนิดหน่อยแล้วก็ชุบแป้งนะคะ แล้วก็บีบเนี่ยค่ะ ให้เป็นดอก บีบให้ครบทุกกลีบเลยนะคะ นี่ เขาก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้ค่ะ สำหรับตรงกลางนะคะ เราจะใช้เนี่ยค่ะ ที่รีดแป้งกดนะ ถ้าใครไม่มีที่รีดแป้งก็ใช้นิ้วได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา นี่ ทำเป็นเกสรเล็กๆแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะว่าวิธีขึ้นรูปเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะก็รีดนะคะรีดแป้งเสร็จแล้วก็ วางบนกระดาษไข วางหัวบีบเหมือนเดิม นี่ค่ะตัดแบบนี้นะคะ มันก็จะมีเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างไม่เป็นไรค่ะ นี่เดี๋ยวเวลาเราเอาลงไปทอดเขาจะออกมาสวยเองค่ะ นี่ พอขึ้นกลีบดอกแล้วก็นี่ค่ะบีบแบบนี้เลย ไม่ยากค่ะนี่เห็นไหมคะเขาก็จะเป็นกลีบขึ้นมาเองแบบนี้ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวทำตรงกลางให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ค่ะถ้าไม่มีก็ใช้นิ้วกดได้เลยโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปลงทอดกันค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเพื่อตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปพอน้ำมันร้อน ให้เราเบาไฟเป็นไฟอ่อนนะคะย้ำนะคะให้เบาไฟเป็นไฟอ่อน เนื่องจากว่าขนม ตัว โดนัทตัวนี้ค่อนข้างจะสุกไวมาก ให้ใส่ ไปทั้งกระดาษ ไขเลยนะนี่ค่ะพอเขาได้ความร้อนกระดาษไขเขาก็จะออกมาเองค่ะ นี่ดึงออกง่ายๆแบบนี้เลย เราก็จะกลับไปกลับมานะคะเรื่อยๆ เขาสุกไวนะคะพยายามนิดนึงแล้วสีอ่ะถ้าเรา ไม่คอยดูเนี่ยพอสีเข้มไปแล้วเนี่ย มันไม่สวยค่ะเพราะนั้นเราจะทอดให้เขาสีออกเหลืองๆอ่อนๆเดี๋ยวเขาข้างนอกเขาก็จะไปสุกเพิ่มอีกนิดหน่อย นี่ค่ะสีประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะตักเขาออกจากความร้อนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้นิดนึง รอนี่ค่ะให้ได้สี เนี่ยค่ะเหลืองทั้งสองด้านแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ก็โรยน้ำตาลไอซิ่งแบบนี้ค่ะทำเป็นเกสรนะคะ เราจะพักตัวโดนัทของเราให้เย็นลงสักนิดนึงก่อนนะคะก่อนที่เราจะโรยน้ำตาลไอซิ่งลงไปไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลละลายนะคะจากนั้นก็ใส่แยมนะคะอันนี้เป็นแยมบลูเบอร์รี่ filling บลูเบอร์รี่นะคะใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้สำหรับตัวเกสรเนี่ยอะไรแล้วแต่ชอบเลยนะคะถ้าใครชอบสตรอเบอรี่ชอบ ครีมนะคะคัสตาร์ดอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะไม่มีปัญหานะคะเรื่องรสชาติอะไรนี้แล้วแต่ชอบเลยเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะคะนี่ ดึงออกแบบนี้เลยค่ะเวลาเราทานนะคะเราก็จะดึงกลีบออกมาแล้วก็นี่ค่ะจิ้มลงไปในแยมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะดูความ นุ่มนะคะ นุ่มค่ะสูตรนี้ confirm เลยว่านุ่ม นี่ค่ะบีบก็เด้งสู้มือกลับมาแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ โดนัทดอกไม้ของเรานะคะ แล้วก็ทำง่ายสุดๆไปเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ได้ยุ่งยากนวดก็ไม่นานนะคะ แล้วเราก็ได้โดนัทสวยๆทานคู่กับกาแฟสักแก้วหนึ่งเข้ากันมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ